รายการ I am banky เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย สนับสนุนโดย ซอสปรุงรสฝาเขียวต้องภูเขาทองเท่านั้น ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็เข้าสู่รายการ am banky นะครับ เวลาเดิม 10:45 นะครับ ก็ก่อนบ่ายนะฮะ เราก็จะมาทำอาหารอะไรชิวๆกันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็อย่างที่อาทิตย์ที่แล้วผมบอกว่าผมเนี่ยอาทิตย์นี้จะทำอาหารบ้านใกล้เรือนเคียงนี่ก็คือเฉลยก็คือผมจะทำอาหารพม่านะครับท่านผู้ชม เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยผมก็ทำงานบ่อยแล้วจากกลับไปสเปนมากลับมา1อาทิตย์ผมก็ไปพม่าต่อนะฮะ แต่วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปทำอาหารพม่าตามสไตล์ของผมเองนะครับ โอเคแล้วตามผมมาเลยไปกันเลยครับเรามาดูกันว่าผมจะทำอะไร ครับท่านผู้ชมแล้วหลังจากที่ผมกลับมาจากพม่านะครับ จะทำอาหารบ้านใกล้เรือนเคียง วันนี้เราจะทำบะหมี่แกงไก่พม่านะครับสไตล์ banky นะครับแต่ว่าสูตร original เนี่ยเขาก็จะมีใส่ไก่ต้มแล้วก็มาฉีกนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็จะทำ2แบบครับคือแบบ banky ก็คือใช้ไก่ทอดนะฮะแล้วก็แบบพม่าเนี่ยก็ใช้ไก่ฉีกนะครับ เราก็จะใช้หอมหัวใหญ่ กะทิ ถั่วลิสงบดแล้วนะครับ แล้วก็เราก็จะมีกระเทียมเจียวนะครับ แล้วก็นี่ก็คือพริกป่นนะครับ แล้วก็หอมแดงนะฮะ แล้วก็ไข่ต้ม เตรียมต้มไก่ไว้เรียบร้อย แล้วก็จะมีน้ำสต๊อกไก่ที่เป็นส่วนผสมก็เอาขึ้นมาก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เราต้มบะหมี่นะครับท่านผู้ชม เส้นลวกได้ที่แล้วครับ ก็ต้องลงด้วยน้ำเย็นครับ เพื่อช็อกนะฮะไม่ให้เส้นมันนิ่มจนเกินไปนะฮะ แล้วก็ราดน้ำมันพืช1ช้อนโต๊ะนะครับ ไม่ให้เส้นมันติดกันนะครับ ท่านผู้ชม ทอดไก่กันก่อนนะครับ ท่านผู้ชม ครับ แล้วก็ตอนนี้น้ำมันเราก็ท่าทางเดือดใช้ได้ฮะร้อนแล้วนะครับ ตอนนี้ไก่เราก็น่าจะโอเคแล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็ จะทำแกงไก่นะครับ ก็ใช้น้ำมันพืชนะฮะ แล้วก็จะตามด้วยศรีราชาพานิชเผ็ดมากนะครับ สูตรนี้เราก็ เอามาประยุกต์นะครับ แต่ว่าเวลาเอามาประยุกต์ทำสูตรนี้ก็ต้องระวังหน่อยนะครับ เพราะว่าศรีราชาพานิชเรามีน้ำฮะแล้วก็ลงโดนน้ำมันนะฮะ มันก็จะเต้นนะครับ นี่ครับเราก็จะได้น้ำมันนะครับ ออกมาเป็นสีแดงเลยนะครับ ตามด้วยกะทินะครับ แล้วก็ตามด้วย ซีอิ๊วถั่วเหลืองตราภูเขาทองครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะนะฮะ ถั่วลิสงคั่วนะครับ ก็ใส่ลงไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับ เพื่อเพิ่มความมัน แต่ท่านผู้ชมที่อยากจะทานเผ็ดขึ้นมานิดนึงครับ ก็สามารถจะเพิ่มพริกป่นเข้าไปได้นะฮะผมก็จะใส่ประมาณสัก1หยิบมือนะฮะท่านผู้ชม จากนั้นก็จะตามด้วยน้ำสต๊อกนะครับ แล้วตอนนี้เราก็จะใส่หอมหัวใหญ่ลงไปนะฮะ เคี่ยวให้ตัวหอมหัวใหญ่ให้มันเข้าเนื้อนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะฮะ แล้วตอนนี้เราก็รอฉีกไก่กันเลยนะฮะ สับไก่ทอดที่ทอดเมื่อสักครู่นะฮะ ครับ ตอนนี้เราก็ได้แกงที่เราจะเอามาใช้ทำบะหมี่แล้วนะครับ ผมจะเอาไก่ต้มครึ่งหนึ่งไก่ทอดครึ่งหนึ่งนะฮะ
Baby, don't go. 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 I understand.
บะหมี่แกงไก่พม่านะครับ แบบ banky นะครับ นี่คือก็สไตล์ของผมเองนะฮะ แต่ถ้าเกิดคุณไปทานในพม่าจะไม่ได้เป็นอย่างนี้นะฮะ แต่นี่ก็คือแบบฉบับที่อาจจะเขาเรียกว่าอะไร twist นิดนึงนะฮะ ปรับเปลี่ยนนิดหน่อยให้ดูให้มันน่ากินขึ้นนะฮะ ในแบบฉบับของผมเอง โอเค แล้วก็วันนี้ผมก็ต้องจากกันไปแล้วนะฮะ แต่ว่าอย่าลืมท่านผู้ชม ท่านที่วันนี้ พลาดรายการ I am banky ทำเมนูพม่าณวันนี้ก็สามารถเข้าไปดูที่เว็บไซต์ www.facebook.com/THAITHEPAROS นะครับ แต่ว่าในสัปดาห์หน้าผมก็จะมีเมนูอาหารพม่า มันเป็นอาหารที่คนพม่าเนี่ยชอบกินมากตอนเช้านะครับ โอเค แล้ววันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
I am banky.